สวัสดีค่ะ ประเทศไทยของเรานั้นยังมีอีกหลายพื้นที่ค่ะ ที่ความสะดวกสบายยังเข้าไปไม่ถึง อย่างเช่นที่บ้านโคกศรีจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีระบบสาธารณูปโภคไม่ทั่วถึง จึงเป็นที่มาของรายการความหวังสร้างกำลังใจวันนี้แหละค่ะ จะพาไปดูกิจกรรมเพื่อสังคม ซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มุ่งมั่นตั้งใจทำเพื่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ให้พวกเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะด้วยการมอบเครื่องกรองน้ำดื่มชุมชน ให้กับชาวบ้านที่ชุมชนบ้านโคกศรีจังหวัดยโสธร เราไปติดตามดูบรรยากาศด้วยกันค่ะ
ในการมอบเครื่องกรองน้ำนะคะ อันนี้เป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ ร่วมรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้ทำร่วมกับสามหน่วยงานนะคะ เครื่องกรองน้ำเนี่ยก็จะทำให้ชุมชนนั้นมีแหล่งน้ำดื่มที่ปราศจากเชื้อโรค ซึ่งเครื่องกรองน้ำเนี่ยเราก็จะเป็นการกรองน้ำจากน้ำบาดาลนะคะ กรองให้เป็นน้ำดื่มให้ที่สะอาดนะคะ เราจะเลือกจังหวัดยโสธรนี้เป็นจังหวัดที่นำร่องก็เป็นชุมชนต่างๆ ถึงเก้าชุมชนค่ะนอกจากกิจกรรมทางด้านเรื่องเครื่องกรองน้ำแล้ว แล้วก็จะมีกิจกรรมที่มีประโยชน์อื่นๆอีกนะคะ ในด้านให้การให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับจดหมายหลอกลวงนะคะ มิจฉาชีพไม่อยากจะให้ประชาชนนั้นตกเป็นเหยื่อของ พวกกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ลงมาดูแลชุมชนของเรานะคะ ถึงจะอยู่ห่างไกลแต่ก็ยังให้ความสำคัญ
การเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีในท้องถิ่นที่อยู่ห่างไกลนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนสามารถร่วมมือกันหยิบยื่นให้พวกเขาได้ค่ะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย